สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนครับ พบกับผมตันใต้โต๊ะคอมนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับชุดน้ำปิดราคาประหยัดสเปคจัดเต็มมี RGB ดูดีสวยงามในราคาคุ้มๆครับ PLENTY AIO 240 ครับ ตัวนี้มีดียังไงเราไปดูกันเลยครับ สำหรับแบรนด์ PLENTY เองนะครับ ผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นแบรนด์ที่อยู่คู่เมืองไทยกันมาแล้วอย่างนานนมนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็น PLENTY เป็นเคสกับ power supply ที่มีราคาประหยัดประสิทธิภาพเชื่อถือได้นะครับ แต่วันนี้เขาจะมีชุดน้ำปิดมาด้วย เป็นชุดน้ำปิด 2 ตอนขนาด 240 มิลลิเมตรครับ ราคาเพียงแค่ 1,550 บาทเท่านั้นนั่นเองนะครับ ถือว่าถูกมากชุดน้ำปิด 2 ตอนในราคา 1,500 โคตรคุ้มอ่ะแต่ประสิทธิภาพความสวยงามจะเป็นยังไงจะคุ้มสมราคาไหมแต่เราต้องมาดูกันนะครับสำหรับตัวชุดน้ำเนี่ยเป็นชุดน้ำ2ตอน มีตัวปั๊มมีท่อน้ำให้จบครบในเซตเดียวเป็นชุดน้ำปิดนะครับไม่ต้องไปหาท่ออะคริลิกมาดัดเพิ่มเติมตัดสายยางต่อเอาเอง คือชุดน้ำตัวนี้เนี่ยเราสามารถนำไปติดตั้งในเคสได้เลยนะครับแล้วก็สเปคของชุดน้ำนะครับตัวปั๊มมีรอบอยู่ที่ 2,300 รอบ ส่วนพัดลมครับเป็นพัดลม RGB รอบพัดลมอยู่ที่ 1,600 รอบ ซึ่งสเปคชุดน้ำโดยรวมเนี่ยก็เป็นแบบมาตรฐานนะครับ ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายก็สมราคา 1,500 ละเนาะ แล้วการออกแบบดีไซน์ครับ ตัวปั๊มเป็นแบบพิมพ์นิยม ทรงกระบอก ด้านบนตัวปั๊มครับมีโลโก้ Trend Sonic พร้อมกับวงแหวน RGB รอบๆ เมื่อเปิดใช้งานจะมีไฟ RGB เรืองรองส่องอำไพออกมาสามารถปรับแต่งแสงไฟได้นะครับส่วนตัวข้อต่อระหว่างท่อน้ำกับปั๊มเนี่ยเป็น fitting หมุนได้ 360 องศาครับทำให้เราสามารถปรับ adjust เปลี่ยนทิศทางของท่อน้ำให้เหมาะกับเคสของเราได้นั่นเอง ส่วนตัวท่อเป็นท่อไนลอนหุ้มสายถักมานะฮะทำให้มันมีความสวยงามเมื่อเราติดตั้งลงไปในเคส ดูไม่เป็นท่อพลาสติกทื่อๆ มองดูแล้วมันก็มีความสวยงามครับ เวลามันเห็นลวดลาย texture บนท่อเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือตัวพัดลม พัดลมเนี่ยเป็นพัดลม RGB 1,600 รอบครับ ใบพัดเป็นแบบสีโปร่งแสงขาวขุ่นทำให้แสงไฟที่ออกมาเนี่ยจะออกแนวนุ่มๆพาสเทลสวยงามฟรุ้งฟริ้งนะฮะ ไม่มีโลโก้ตรงกลางใบพัดครับ แล้วก็จะมีวงแหวน RGB รอบๆตัวพัดลมด้วย ซึ่งพัดลมก็จะมีตัวยางซับแรงสั่นสะเทือนมาให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวหม้อน้ำครับก็เป็นหม้อน้ำแบบมาตรฐานขนาด 240 มิลลิเมตรครับ ฟินระบายความร้อนอะไรต่างๆ ก็ถูกออกแบบมาดีไม่มีฟินล้มฟินบิ่น ถือว่าการขนส่ง packaging โดยรวมของเขาเนี่ยทำออกมาค่อนข้างดีครับ แกะออกมาแล้วฟินหม้อน้ำไม่มีล้มถือว่าใช้งานได้ดี แต่ถ้าเกิดว่าเราแกะห่อมาแล้วนะครับ เจอชุดน้ำมีหม้อน้ำฟินบิ่นฟินล้มสัก 4-5 จุดเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจครับ ไม่ส่งผลกระทบต่อการระบายความร้อนอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันแกะออกมาแล้วล้มเป็นแผงล้มเป็นพืชเนี่ยอันนั้นเอาไปเคลมดีกว่า แต่ล้มจุดเล็กๆนิดๆหน่อยๆบิ่นบ้างอะไรบ้างไม่ใช่เรื่องแปลกครับเป็นเรื่องปกติของหม้อน้ำอยู่แล้วนะฮะอันนี้หลายๆคนถามกันมาเยอะ ตกใจไงเห็นฟินบิ่นฟินล้มโอ้ยต้องทำยังไงดี ไม่ต้องไปทำอะไรครับ ใช้งานไปเถอะไม่มีปัญหาแน่นอนนะฮะ ส่วนการ support กับเมนบอร์ดแล้วก็ CPU รุ่นต่างๆเนี่ยก็รองรับทั้ง CPU Intel ครับ ไม่ว่าจะเป็น Socket 1150 115 1115 1156 1200 รองรับทั้งหมด รวมถึง AMD ครับ AM3 AM3 Plus AM2 AM2 Plus หรือว่า AM4 ในยุคปัจจุบันกับ CPU Ryzen อะไรพวกนี้เนี่ยรองรับอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเจ้าตัวขายึดปั๊มกับเมนบอร์ดเนี่ยเขาก็จะมีมาให้ครบนะครับ ทั้ง Intel แล้วก็ AMD เลย ถ้าเป็น Intel เนี่ยก็ต้องใช้ตัว backplate ที่เขาแถมมาให้พร้อมกับขายึด sink เฉพาะนะครับ แต่ถ้าเป็น AMD ครับก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม ติดชุดขายึดของ AMD เข้าไปก็สามารถนำไปยึดกับเมนบอร์ดได้เลย มันจะมีตัวขาเกี่ยวที่มาพร้อมกับบอร์ดอยู่นะครับ ไม่ต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากมากมาย ซึ่งการติดตั้งครับก็สามารถติดตั้งได้ง่าย แต่แนะนำว่าใครไม่เคยติดตั้งชุดน้ำปิดมาก่อน อ่านคู่มือทุกครั้งก่อนทำการติดตั้งนะครับ แล้วเมื่อเราติดตั้งเจ้าชุดน้ำตัวนี้ลงไปในเคสแล้วนะครับ เราจะเห็นถึงความโดดเด่นสะดุดตาด้วยแสงไฟ RGB ครับ ซึ่งสามารถ sync แสงไฟผ่านพอร์ต 3 pin ARGB ได้ด้วยทำให้มันสามารถปรับแต่งแสงไฟผ่านทางซอฟต์แวร์ Utility ของเมนบอร์ดได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเมนบอร์ดใครไม่รองรับเนี่ย ก็สามารถให้แสงไฟมันวิ่งแบบ auto วน loop ไปเรื่อยๆ ได้ ก็ความสวยงามก็อาจจะปรับเปลี่ยนอะไรไม่ได้นะครับ ถ้าเมนบอร์ดไม่รองรับ แต่ RGB ถามว่ามีไหม มีแน่นอนครับ ถึงแม้ว่าเมนบอร์ดจะไม่รองรับก็ตาม ซึ่งเมื่อผมนำมาลองใช้งานนะครับ ต้องบอกเลยว่าเสียงตัวปั๊มทำงาน เสียงรอบพัดลมปั่นรอบสูงสุด 1,600 รอบเนี่ย ก็ไม่มีเสียงโหวกเวกโวยวายหนวกหูกวนใจเวลาใช้งานนะครับ พัดลม 2 ตัวเนี่ยถือว่าทำงานได้ค่อนข้างเงียบนะครับ แต่มีข้อสังเกตนิดนึงนะครับ เรื่องการซีลลมระหว่างพัดลมกับตัวหม้อน้ำเนี่ยทำออกมาได้ไม่ค่อยดีมากนัก เพราะว่ามีช่องที่ให้ลมเนี่ยมันลอดออกมา ไม่เป่าอัดผ่านฟินระบายความร้อนโดยตรงนะฮะ ถ้าว่ากันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ แรงลมจากตัวพัดลมส่งผ่านเข้าสู่หม้อน้ำเนี่ยได้ประมาณ 80% นะครับ ส่วนอีก 20%เนี่ยก็จะเล็ดลอดผ่านทางช่องข้างๆพัดลมนะครับ แนะนำนะใครใช้ชุดน้ำปิดแบบนี้นะครับ พัดลมเนี่ยหาอะไรพวกก๊อตเทป พวกเทปกาวเทปโฟมอะไรเนี้ยมาอุดช่องระหว่างพัดลมนะครับทำให้ตัวพัดลมเนี่ยมันจะรีดลมผ่านทางฟินระบายความร้อนของหม้อน้ำได้ดีมากยิ่งขึ้น ใช้ลมเต็มที่ 100% รีดผ่านฟินไปเลยนะครับ ลมไม่มีรั่วออกมาแน่นอน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการใช้งานจริงๆครับผมจะไม่ทำอะไรเลยใช้แบบ Standard Default เดิมๆนี่แหละ ทดสอบกับ CPU Ryzen 7 3700X นะครับ แล้วก็ปรับ Overclock ไปที่ 4.2 GHz ส่วนไฟเลี้ยงอยู่ที่ 1.38 โวลต์ บนเมนบอร์ด ASRock B450 Steel Legend นะครับ ก็เป็นเมนบอร์ดรุ่นยอดนิยม CPU รุ่นยอดนิยม ประสิทธิภาพในการระบายความร้อนนะครับ ผมทำการทดสอบ CPU กับโปรแกรม Cinebench R20 นะครับ บอกเลยว่า น่าทึ่ง เห็นแล้วตกใจมาก ชุดน้ำราคา 1,550 บาท สามารถลดอุณหภูมิได้เยอะมากครับ ซึ่งเรื่องประสิทธิภาพการระบายความร้อนของเจ้า PLENTY 240 ตัวนี้นะครับ ผมนำมาเทียบกับ sink เดิมของ CPU ที่แถมมากับ CPU Ryzen 7 3700X ได้แล้วนะฮะ สามารถลดอุณหภูมิได้เยอะมากครับจนผมตกใจเลย อุณหภูมิปกติของ sink stock ที่แถมมากับ CPU Ryzen 7 3700X นะครับ จะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 88 องศาเซลเซียสครับ แต่สำหรับเจ้า AIO 240 จาก PLENTY ตัวนี้ครับทำอุณหภูมิสูงสุดได้ถึง 78 องศาเซลเซียส ลดลงมาประมาณ 10 องศาเซลเซียสเลยทีเดียวนะฮะ ถือว่าเย็นลงเยอะมากนะครับ คุ้มค่ากับการที่เราเปลี่ยนไปใช้ชุดน้ำ ซึ่งอุณหภูมิลดลงขนาดนี้นะครับทำให้ CPU มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น การระบายความร้อนดีขึ้น แล้วก็ทำความเร็วได้มากขึ้นด้วยถ้าเกิดว่าใช้งานในโหมด auto ไม่ปรับ overclock อะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดปรับ overclock ไปก็จะลดอุณหภูมิได้เยอะเลยทีเดียว 10 องศานี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าซิลิโคนที่ผมใช้เนี่ยไม่ใช่ซิลิโคนแถมนะครับ เปลี่ยนชุดน้ำทั้งทีต้องเปลี่ยนซิลิโคนให้มีประสิทธิภาพสูงด้วย ผมใช้ Gelid GC Extreme ในการระบายความร้อนครับ ก็หลอดละประมาณ 300กว่าบาทไม่แพงมากมายอะไร แต่ก็จะช่วยลดอุณหภูมิลงได้เพิ่มเติมอีกนั่นเองนะครับ โดยรวมนะครับกับเจ้า PLENTY AIO 240 ตัวนี้เนี่ย 1,550 บาท ซื้อไปเถอะครับอย่าคิดมาก ใครจะหาชุดน้ำปิดราคาคุ้มๆสักตัวหนึ่งไม่อยากลงทุนแพงอ่ะซื้อคอมมาแพงแล้วหมดงบแล้ว แต่อยากติดชุดน้ำอ่ะตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับจะถามผมว่าชุดน้ำปิดแบบนี้เนี่ยอายุการใช้งานมันจะยาวนานไหมน้ำแตกน้ำรั่วหรือเปล่า ผมก็ต้องบอกเลยว่าถ้าไม่เจอแจ็คพอตจริงๆนะครับใช้งานได้ประมาณ 3 ปีอย่างต่ำ5 ปีเต็มที่ หลังจาก 5 ปีผมแนะนำว่าควรเปลี่ยนชุดใหม่ หรือว่าเอาไปทำ modify เพิ่มเติม เพราะว่าพวก O-ring แหวนยางส่วนที่เป็นพลาสติก หรือเป็นยางทั้งหลายเนี่ยมันจะเริ่มมีอาการเสื่อมครับ ดังนั้นใช้งานไปต่อเนื่องนานๆเนี่ยมันจะไม่ดี 1,550 บาทใช้งานไป 3 ปีก็คุ้มแล้วครับจะไปคิดมาก แต่ถามว่าน้ำจะแตกไหม ผมต้องบอกเลยว่าชุดน้ำปิดทุกตัวบนโลกใบนี้ ไม่เคยมีตัวไหนที่น้ำไม่แตกไม่รั่วนะครับ แต่โอกาสเจอจะน้อยมากๆ เพราะว่าชุดน้ำปิดทุกตัวที่วางจำหน่ายในตลาดเนี่ยเขาทำการ QC มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าถามว่าจะไม่แตกไม่รั่วเลยไหม ผมบอกเลยว่าไม่ 100%นะครับ ไม่ 100%ก็อาจจะมีโอกาสได้เจอมั่งทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ผมย้ำไว้เลยไม่ใช่แค่แบรนด์นี้แบรนด์เดียวเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง PLENTY นะครับที่ส่งเจ้า PLENTY AIO 240 มาให้ผมได้รีวิวกัน วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามชม ขอตัวลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม subscribe ไลค์แชร์ใต้โต๊ะคอมไว้ด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย